<laughs> กดไลค์ให้ลุงหน่อยสิ ลุงใจเกเรนะบอกก่อน <laughs> ขอบใจนะตัวเอง
มีความสุขดี ผมได้อยู่กับลุงแล้วมันจะดูสนุกดี แม้จะไม่ได้รวยแต่ผมก็คิดว่าจิตดี แค่ได้ลองสองทีสามทีละสี่ที smoke weed every day มีเรื่องราวเข้ามาตั้งมากไม่สักกี่ทีบอกเลยตรงนี้เลยไม่เคยกลัวเขาสิบตีไม่ได้โดนตีนสักทีขอสักทีรู้สึกดี เอ้ยขอสิบตีน
Put your hands up. Put your hands up. Put your hands up. อ่ะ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 ได้พลอด in the track กราบสวัสดีฉันคนมาเต้นเลยโยกย้ายไม่ใช่คุณลุงแซนดิสลงไปหรือเปล่าหรือโยกมาไม่เจอรับสาวลุงไม่แต่มึงมึงชอบไหมคืนนี้ลุงอยากจะมาฉันลุงยกขวาและโยกซ้ายลุงคนนี้มาอยู่ที่ไหนชิบหายทุกทีมาอยู่ที่นั่นน่ะลุงจะเอาอะไรจะหมัดจะมวยหรือว่าปืนสั้นอีกเดี๋ยวโซดาจะหมดไม่มีอะไรผสมเหล้าใช้ชีวิตในอย่างสนุกอย่าไปอมทุกข์อมเศร้านะ แหมโถลุงเอ้ย เมาเมา
โอ้ย จะไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครอีกวะเนี่ย เอ้า โยโกะก็หายไปด้วย ให้ตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปะคุม
สวัสดีครับ
ไปไหนมา
ผมแค่ไปเข้าห้องน้ำเอง
แล้วนายไปเข้าน้ำที่ไหนอะ
ใช่ไง ข้างล่างอ่ะ
ข้างล่างไหน
ก็ข้างล่างไงห้องเนี้ยห้องเนี้ย
นายอยู่ในนี้เหรอ
ใช่
เอาทำไมฉันเรียกนายแล้วทำไมนายไม่ตอบทั้งคืนเลยอะ
ก็ฉันหลับในห้องน้ำอ่ะ
บ้าหรือเปล่าเนี่ย
ห้องน้ำมันเย็นดีฉันชอบ
มันก็เย็นจริงแหละ มานี่บาคุมนายเห็นโยโกะบ้างไหมอ่ะ
ไม่ผมไม่เห็นโยโกะเลย
ไม่ตายเถอะ
โอ้ยการ
เออลุงทำไรเนี่ย
ฮะไม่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 ลุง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 ไม่ได้ไม่ได้ทำอย่างที่คิดไม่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 
แล้วที่มือคืออะไรอ่ะ
อ่านี่นี่ลุงลุงลุงทำอุปกรณ์โอ้ยโอ้ยลุงทำอุปกรณ์เฉยๆอย่ามาจับผิดลุงบ้านตุ่นมีเยอะแยะมาจับผิดลุงทำไมอ่ะ
ชัดเจนเลยนะลุง ลุงเก็บเดี๋ยวนี้เลยไม่งั้นผมให้บะคุมระเบิดแน่
โอ้ยโอ้ยอย่า
ว้าดีเหรอ
โอ้ยเก็บแล้วแกมีอะไร
เนี่ยผมเจอบะคุมแล้วครับ
อ่าอ๋อเออเออดีดี
สวัสดีครับ
เออเดี๋ยวไปบอกให้โยโกะทำอาหารเช้าให้ฉันกินหน่อยสิแชมป์
โยโกะไม่รู้ไปไหนครับไม่เห็นตั้งแต่เช้าแล้วอ่ะ
หายไปไหน
น่าจะไปตามบาคุมครับแต่ว่ายังไม่กลับเลยอ่ะเฮ้ยนายนี่นะ เข้าห้องน้ำก็ไม่ยอมบอกใครเลย
อ่าเดี๋ยววันนี้ลุงอยากจะให้ไปซื้อข้าวนะได้ข่าวว่าแม่ค้าเอามาขายละ
อ๋อเหรอครับ
อ่าใช่ใช่ร้านอ่าร้านอะไรนะไอ้หนูหนูเนสโกะอ่ะ
อ๋อได้ครับเอาแล้วให้ผมไปซื้อทำไมอ่ะ
ก็โยโกะไม่อยู่ก็ต้องใช้แกสิไปกับบาคูมไป
ไปกับบะคุมแล้วชาวบ้านไม่แตกตื่นเหรอครับ
เออนั่นแหละไปเถอะเดี๋ยวลุงขออยู่บ้านคนเดียวนะ
ลุงจะอยู่คนเดียวทำไมเนี่ย อ๋อบะคุมเร็วขึ้นมา
ฉันติดบันไดแป๊บนึง
<laughs> นี่คือทางนี้โอ้ยเนาะนายมีสมองไหมเนี่ยหรือข้างในตัวมันมีแต่ระเบิด
อยากลองดูปะล่ะ
ไม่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  อย่า ค่อยๆลงนะ
โอเค
โอเคอะไรอ่ะนะไม่ลงเหรอเออ บ้าหรือเปล่า ไม่กลัวกระดูกหักเหรอ
โอ้หนุกดี
เออนายเคยเข้าไปในตัวเมืองบ้างไหมอ่ะบาคุม
อ่าก็เคยบ้างอะนะ
แล้วเป็นไง
เออชาวบ้านเขาวิ่งหนีไปหมดเลยอะไม่รู้ทำไม
<laughs> ก็ไม่แปลกอ่ะเออว่าแต่นายกินอะไรเป็นอาหารเหรอ
พวกดินปืนอะ
เฮ้ยดินปืนเลยเหรอ ฮะ
สวัสดีครับ
เอาหวัดดีตุน
สวัสดีครับ
นายมาทำอะไรอ่ะ
ว่าสิมาเล่นน้ำนี่แหละครับ
ไปเดี๋ยวไปตัวเมืองก่อนเลยไปนายกินดินปืนเป็นอาหารเหรอ
ใช่อร่อยมากเลยเป็นผงๆอ่ะ
อ่าแชมป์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 
โอ้มาจากไหน
แชมป์แชมป์แชมป์
ผมอยู่นี่มีอะไรลุง
อ่าอ่าอ่า ลุงกลัวผีอ่ะลุงขอไปด้วยดิ
กลัวผี
อ่าใช่ใช่ใช่ลุงกลัวผีมากเลย
เอางั้นตามมาครับ
เออแกก็ไม่ได้เอาตังค์ไปด้วยไม่ใช่เหรอไม่ขอตังค์ลุงล่ะ
เออผมลืมเลยอ่ะ
นั่นแหละลุงก็เลยจะไปด้วยนี่ไงแชมป์ มาคุมกินข้าวยัง
กินแล้ว
กินอะไรวะ
ดินปืน
พ่อง
เอ้า
เออเออ อ๋อเนซุโกะเออคือฉันขอมาซื้อข้าวกับเธอหน่อยน่ะ
ไปดิพาไปดิเฮ้ยแม่ค้าอะไรไม่อยู่ร้านแปลก
ขอข้าวโลนึงนะเอามาขายแล้วใช่ไหม
อืมอือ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 จะรู้ไหมเนี่ยขายยัง อ๋อขายแล้วเดี๋ยวลุงแปลให้ฟังนะว่าเขาพูดอะไรบ้าง เมื่อไหร่มึงจะซื้อสักทีวะไอ้แชมป์
อ๋ออ๋อครับเออเอาเงินลุงลุงจ่ายเงินไปดิครับ
บอกลีลาจังเลยโอ้ ไอไอเวนรีบๆไปไกลๆตีนเลยเขาบอกงี้
เฮ้ยโหดจังวะแม่ค้า
คุณแชมป์ครับคุณแชมป์
ฮะฮะฮะ
อยู่นี่อยู่นี่ข้างหลัง
ฮะครับว่า
ผมมียังไง
อะไรอ่ะ <laughs> บอก
เอาวะ
บอก
เฮ้ยเฮ้ยอะไรชอบลุงเหรอ <laughs> ชอบลุงอะดิ
ผู้สาวผู้สาว เอาบ่เอาบ่
เปล่าลุงเขากลัว creeper มาคุมไปไกลๆเลยเฮ้ย
เอาบ่
อะไรวะ
เออคุณเนสโกะครับไม่ต้องกลัวนะครับนี่เป็นเพื่อนผมและอีกอย่างหนึ่งเขาไม่ระเบิดใส่คุณหรอกครับเพราะคุณน่ารัก
ไอเวนเอ้ยพูดมากปากเหม็นเขาบอกแง่
<laughs> ใช่แล้วลุง
จริงใช่ ใจเกเรอะใจเกเร <laughs> โอ้ถึงใจเกเรแต่ก็ชอบเธอนะเนจิโกะ
เอาได้กินบ่
กินอะไรเดี๋ยวก็เอาบาทาฟาดหน้าเลย
ลุง
อะไรแชมป์
นี่ครับข้าว
นี่ ถ้าถ้างั้นเดี๋ยวขอตัวเนซึโกะไปทำกับข้าวที่บ้านได้ไหมไหนๆก็โยโกะไม่อยู่แล้วอ่ะ
เอาไปได้ไงครับ
อัพทำไมจะเอาไปไม่ได้รู้จักกันเขาเป็นพี่น้องกับโยโกะนะเนซึโกะเนี่ย
ใช่เหรอครับ
ใช่ไงไอเวน <laughs> เขาบอกอย่างเงี้ย
ผมว่าลุงน่าจะเติมต่อท้ายนะเออเฮ้ยแม่มด เฮ้ยพูดแล้วเสียวไส้เลยลุง
อ่ะว่าไง
เดี๋ยวผมฝากไปเอาดาบแล้วก็เอ่อระเบิดอะครับที่มันมีหลายๆลูกอะมีทั้งไฟมีทั้งลมมีไฟมีสโมกแล้วก็มีสายฟ้าเอ่อมียาพิษอะครับอ่ามันอยู่ตรงข้างๆกล่องอะครับลุงสนิท
อ่าได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาให้นะอ่าเนซุโกะไปไปบ้านฉัน เออพี่สาวแกไปไหนไม่รู้เนี่ยอู้งาน
เฮ้ยลุงอย่าทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายนะครับ
<laughs> ไม่ทำหรอกไอ้บ้าอายุเท่านี้เองเฮ้ยแกนี่คิดไม่ดีกับลุงเลยนะเฮ้ยน้อยใจ
ไปเถอะลุงไปเฮ้ยเดี๋ยวผมรอที่นี่นะผมต้องการใช้ดาบ
คุณแชมป์คุณแชมป์
ครับผม
ผมไปลงเหมืองมาผมเจอนี่น้ำ
หมวงคืออะไร
เหมืองเหมืองเหมือง
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยโอ้มูลค่าเยอะมากเลยนะครับอันนี้คืออาร์มเล่า
ใช่ใช่ครับมันคือเอมเมอรัล
เฮ้ยคุณซื้อนี่ผมหน่อยดิเดี๋ยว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  เอาพ่อค้าหาย
เอ้าเห็นว่าเขาจะไปหาแร่นี่ผมเอาแร่มาขายแล้วเขาไปอยู่คือกัน อ่ะ
อุ้ย
ขายของครับ
บ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะปะคุม
ได้ได้เอาบ่ผมซื้อให้ในซื้อบาคูมนี่ได้ดิ
ไม่ได้ไม่ได้อย่าไปยุ่งกับร้านเขา
คุณแชมป์คุณแชมป์
อะครับ
เออคือว่าผมว่านะถ้าเกิดว่าเขาสิออกเดินทางจังซี่เขาน่าจะหาพรรคพวกหลายกว่านี้เด้หามูสัตว์ไปแค่นี้มันบ่ไหวเด้นี่
เฮ้ยพูดมีพูดดีมีเหตุผลผมก็ว่าอย่างนั้นเออว่าแต่คุณจะให้ผมไปหาใครเพิ่มเหรอ
อืม แป๊บนึงนะผมคิดก่อน เออเออมันมันมีหม่องนึงผมว่านะมันเป็นที่อยู่ของเมดูซ่าผมว่าจะเอานางมาเป็นพรรคพวกนี้ได้ดิ
บ้าเมดูซ่าผมเคยสู้แล้วผมสู้เกือบไม่ได้อะผมใช้โลกกันน่ะเกือบตาย
ถ้ามันมามาเฮากะตัดหัวมันเป็นอาวุธได้เอ้าเสื้อผมนี่
ถ้าเจรจาไม่ได้ตัดหัวเขาเป็นอาวุธเลยเหรอ
แม่น
ผมก็เคยทำอย่างนั้นนะแต่ว่า ผมไม่อยากไปเจอเมดูซ่า
เอ้าเป็นไรอ่ะ
เป็นลมโทษที
บะคุมถ้าเกิดนายเจออะไรนะระเบิดได้เลยโอเคไหม
โอเคครับ
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้แมนเอ้ยไม่ใช่อย่ามาระเบิดตรงนี้โอ้ยผมติดอีสานจากคุณแล้วเนี่ยให้ตายเถอะ
ไปบอกไม่ได้หยังว่าเจออะไรระเบิด
คุณบอกว่าเจออะไรก็ระเบิดผมก็เจอแล้วนี่ไง
ผมก็เลยสิทวงเลยโอ้
มาแล้ว
ขึ้นจากเรื่องนั้นมานี่
เอ้าลุงทำไมลงอยู่อยู่ตรงนั้นนะ
พอดีว่ามาแบบธรรมดาไม่ได้ต้องมาแบบทาซานโหนโหนเชือกมานะไม่แก
มีเชือกเหรอครับ
เปล่าปีนเอา
เฮ้ยลุงเอาของมาเหอะเร็วๆอย่าลีลา
นี่แชมป์เดี๋ยวลุงจะให้ DiamondKing ติดตัวไปด้วยนะพอดีว่าลุงไม่อยากถือและอีกอย่างหนึ่งนะลุงรู้แล้วว่าทำไมถึงลุงไม่เห็น DiamondKing เพราะลุงไม่ได้ต้องการ DiamondKing มันเลยซ่อนตัวจากคนที่ไม่ต้องการมันแต่ถ้าใครต้องการมันจะเห็นสิ่งนี้ได้แบบง่ายดายเลยแหละ
อ๋อเหรอครับเหมือนกับคุณตุ่นอ๋อผมไม่ได้เล่าให้ลุงฟังนี่หว่า
มีอะไรเหรอ
อ๋อเปล่าครับเออลุงเนี่ยคุณตุ่นจะเดินทางไปกับเรานะครับ
อีหลีบ่
เออ
สวัสดีครับ
อีหลีบ่ตุนอีหลีบ่
อีหลีนี่แหล้วสิตัว้ติ
โอ ไปนำกันตี
เอ้าคนบ้านเดียวกันบ่นี่
เตะปากเด้
เดี๋ยว
มาแม่บ่ย้านนี่ก็มาทำแม่
ใจ ใจเย็นใจเย็นครับโอเคไปไปกันเถอะครับ
เอออาจารย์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 เจอ
คุณแชมป์คุณแชมป์
ครับผม
ผมว่าแถวป่ามันนี่มันต้องมีนกแก้วดิแต่ว่ามันก็บ่รู้เป็นหยังคือบ่มี
เอาแล้วคุณพูดถึงนกแก้วทำไมอ่ะ
บ่รู้ผมอยากเล่น
อยากเล่นกับนกแก้วเนี่ยนะ
แม่นครับมันเว้าได้พร้อม
เฮ้ยบ้านกแก้วพูดได้เหรอ เออก็พูดได้นี่หว่าเออก็ไม่แปลก
มันก็พูดได้
เฮ้ยนี่เฮ้ยมันมีทางด้วยครับผมไม่เคยมาที่นี่เลย
น่าจะแม่นบ่รู้ว่าทางหยังผมก็มาบ่ทันคือกัน
บาคุม มานี่
ว่าไงครับ
โอ้ย เดี๋ยวก็หลงทางเหรอบาคุมบาคุม เดินดีๆเดินดีๆเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะไม่ให้นายไปด้วยเลยนะลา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 เอาคุณนำทางดิเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณตูน
นี่ไงตัวนี้ตัวนี้ตัวตัวนี้
มันทำไมอ่ะ
เฮ้ยบักบักฟ้าบักฟ้ามานี่ดูลงมานี่
นายมีนกด้วย
อะไร
เฮ้ย เฮ้ยพูดได้
นี่แหละนี่แหละตัวที่ผมบอกถึงนี่แหละตัวนี้แหละ
เอ้าก็พูดได้อยู่นกแก้วอ่ะ
เฮ้ยนกแก้วพูดได้เฮ้ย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 งงงงงงจริงงงจริงนายชื่ออะไรอ่ะมีชื่อไหม
งงเลย งงอะไรงงอะไร บู
อ่ะชื่อชื่ออะไรนะ
บูบูมั้งแต่ผมเอิ้นบักฟ้าตลอด
บู เออบักฟ้าเออเอออ่ะบู
อะไร
มานี่มานี่
ทำไมต้องลงไป
เอ้า
เอ๊ะเอ๊ะ ลงมาลงมาเอ๊ะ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 
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นเรียกเรียกหมาเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อะไร
เอาเอาเอามัน
นกนกเรียกกันอะไรเดี๋ยวเอ้าหายไปไหนแล้ววะ
อยู่นี่
นี่นี่นี่
โอ้เออ
จะไปไหนกันนะเสียงดังชิบหายเลย
พวกผมจะไปอ่ะอะไรนะคุณตุล
ไปอหย่างนี้ล่ะของเมดูซ่านะผมบ่รู้มันเอิ้นหยัง
อ๋อไปไปสถานที่ที่มีเมดูซ่าอยู่อะครับ
ขอให้ตายไวๆนะอุ๊ยไม่ใช่มันอันตรายอะจะไปทำไมหรอ
ปากเสีย นี่เอาใครวะเนี่ย เอา
<coughs>
เอา
ว่าไงว่าไงครับ <coughs> ช่วงนี้ผมไม่สบาย
ไม่ไม่
<coughs>
เสียงแปลกไปนะ
อะไรโควิดหรือเปล่าเนี่ยโควิดหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อนี่นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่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 พ่อค้าพ่อค้าใช่ไหมครับ
สบาย ใช่ใช่ <coughs> ใช่ครับ <coughs>
เฮ้ยเสียงแปลกๆไปอ่ะเสียงมันเด็กลงอ่ะได้ไงอ่ะ
ช่วงช่วงนี้ผมไม่สบายครับ <coughs>
อะไร
โอ้ยโควิดโควิดโควิดคืออะไรอ่ะ
โรคชนิดหนึ่ง
เหรอโควิดคืออะไรผมไม่รู้จักอ่ะ
อือฮึ ก็นี่ไงสมองไม่มีอุ้ย
อ่ะครับไปไปไป
ต้มกินซะบ่เนาะ
อ่ะแล้วนายจะไปกับเราไหมล่ะ
จะไปไหนหรอ
เอาก็บอกไปแล้วนายไม่มีสมองปะเนี่ย
อ้อยอ้อยอ้อยยอกย้อนอุ้ยอุ้ย
จะไปไหม
นำไปเลย
เอา
เดี๋ยวพี่ตามเองน้อง
มานำเลย
เออ
เอา
เอาเป็นอะไรอีกแล้วอ่ะ
อยากนอนอยากนอน
คุณตุล แล้วโอ้ยเนาะ
โอ้ง่วงก็บอก
แล้วพวกนายจะไปชุดเปล่ากันหรอ
ใช่ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวตายนะ
ไม่ตายหรอกฉันเคยสู้กับเมดูซ่ามาแล้วด้วยไม่อยากจะโม้เฮ้ย
จะ
อาจ่าอาจ่าจ่าจ่าโต
เฮ้ยลุงมาได้ไงเนี่ย
เอาคือ
จ้าจ้าจ้า
แกขึ้นมา แกขึ้นมาได้ไงเนี่ยฮะ
เฮ้ย
โอ้ฉันก็ไม่รู้
ตู้
ลง
มาคุมตู้มเลย
ลงมาลงมา
โอ้ยโอ้ยเนี่ยแชมป์ลุงรู้นะว่าแกจะทำอะไร
เออรู้รู้ได้ไงครับ
จำได้ไหมตอนที่ลุงอยู่ตรงไอ้ป้ายนั่นน่ะลุงฟังพวกแกอยู่แกจะเอาเมดูซ่ามาเป็นพวกใช่ไหมล่ะ
เออใช่ครับ
นั่นแหละมันอันตรายต้องให้ผู้ใหญ่ไปด้วยนะ
อ๋อครับ
ไอ้โรคจิตนี่คือใครอ่ะ
ผู้ใหญ่มากกว่าซ่ากับเอาเด้อ
ฟันแบกเลยดิไม่เนี่ยฮะ
อ้อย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 
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้โรคจิตจริงๆด้วยเอ้ยเอ้ย
โอ้โอ้โอ้ปากเสียปากเสีย
แก่แก่แล้วหัวร้อนหนอแก่แล้วหัวร้อนหนอ
เฮ้ยลุงใจเย็นเฮ้ยลุงลุงหยุดหยุดหยุด
หยุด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 
เฮ้ยแม่งโมโห
เศร้าเด้อเศร้าเด้อ
เฮ้ยนี่มันเกิดจากเมดูซ่าเหรอครับเนี่ย
แมนตัวครับเอ้าไหนว่าเคยสูงมาแล้วก็ต้องรู้ได้ล่ะ
นี่มันกองทัพเลยนะครับเนี่ยยังแพ้เลยอ่ะแสดงว่าเขาต้องเก่งมากๆแน่เลย
เฮ้ยไม่เก่งอะไรหรอกโอ้ ดูนี่ดิแชมป์
ใช่หรือเปล่า
โอ้ตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ย
มังกือ
ดูเหมือน
มีคนมาสร้างรูปปั้นไว้ด้วยอ่ะ
ขี้กระปอมมันคือขี้กระปอม
ไม่ใช่ดูเหมือนว่าเขาจะโดนล่านะครับเนี่ยดูดิ ไทม์ไลน์แบบเห็นได้ชัดเลย
อันนี้พ่อมดหรือเปล่าเนี่ยแม่งถือกระทาด้วย
เอามาได้บ่นี่อยากได้เด้
อืม นี่มันซากอารยธรรมอะไรเนี่ยเฮ้ยนี่มันยอมันกันนี่วา
ก็ว่าใส่มะม่วง
ที่เราเห็น
มันเรียกเซอร์เปียนอะไอ้โง่
ฮะฮะมันเรียกเซอร์เปียนได้ไงก็เพื่อนของฉันเรียกว่ายอมันกันนี่
บ้าเปล่ามันน่ะมาจากมิดการ์ด
อุ้ยสวยสวยสวย
เข้าใจไหมมันชื่อว่าเซเปียนหรืออีกชื่อหนึ่งว่ายอมันกันเดอร์
สวย
ยอมันกันเดอร์ด้วยเหรอ
สวย สวย
มาคุม
ฮะ
ไปหาเอ่อตัดไม้ไป อุ้ย
เออจ้า
เออ
ตัดไม้ครับ
เออ โอเคเอาไม้มา
ไอ้บ้านี้ก็เอะอะ
แล้วรู้เหรอว่าจะไปทางไหน
ผมพอจะรู้ครับเพราะว่าผมเห็นหัวงูหลายๆหัวอยู่ฝั่งนู้นน่ะเดี๋ยวสิตุน
ได้แล้ว
อ่ะแชมป์แกไปคนเดียวเลยเพราะว่าแกมี DiamondKing
ฮะใครมี DiamondKing นะ
ฉันไง
นายรู้ไหมว่า DiamondKing อ่ะ มันสามารถกินได้นะเว้ยถ้านายกินเข้าไปอ่ะนายจะเป็นอมตะ
โว้ยพูดเป็นเล่นไป
มันมีพละกำลังมหาศาลแต่คนอย่างนายไม่มีปัญญามีหรอก
ก็คือถืออยู่เนี่ยโอ้ยอะไรวะอ่ะเดี๋ยวทุกคนรออยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมไปเจรจามาให้ถ้าเกิดเจรจาไม่ผ่านเดี๋ยวผมจะเรียกทุกคนไปช่วยโอเคไหมครับ
โอเคครับ
โอเคครับ
ปลอดภัยนะแชมป์
ครับ
ตายไวๆแล้วกันนะ
เอาเรื่องกันก่อน
อุ้ย
จึ๊บ
เฮ้ยไปหาดิเดี๋ยวเชื่อมแม่งเลย
เจรจาไม่ได้กันอยากระเบิดคนตั้งนานแล้ว
แหละแหละ
โอ้ย แข็งตายกันหมดเลยแฮะ ยะ โห จะเข้าไปดีไหมเนี่ย โอ้โหแข็งกันเป็นบลือเลยแฮะโอ้ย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 
เจ้ามาที่นี่ทำไม
โอ้ยผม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 จะมาเจรจาครับท่านเมลูซ่า
ฉันไม่มีอะไรต้องเจรจากับแก
เออคือฟังฟังผมก่อนนะคือผมมี DiamondKing ครับแล้วก็ทีนี้ผมจะเอาไปทำอะไร
<laughs>
เฮ้ย เฮ้ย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 อยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย
เจ้าอยากเห็นข้าจริงเหรอ
อุ้ยว้า โอ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆคุยกันคุณเฮ้ย
เจ้าน่ะไม่มีอะไรต้องคุยหรอก
หายตัว
เฮ้ยเฮ้ย เจ้าหนีข้าไม่ทันหรอก
หายตัว เดี๋ยวผมผมไม่อยากใช้ความรุนแรงเลยครับหยุดก่อนได้ไหม
ตาฉันสิมองตาฉันสิ
ไม่มองไม่มองมองแต่นมเฮ้ย
มอง ตาฉันสิ
มองแต่โนโอ้ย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 
ฮะ ถ้านายไม่อยากสู้กับฉันนายก็เอา DiamondKing มาสิ
เอาไปทำไมอ่ะผมบอกว่าผมจะไปทำลาย
คนอย่างนายใช้ไม่เป็นหรอก
เอ้ยผมไม่ได้เอามาใช้ผมเอาไปทำลาย
ฉันสิ
ไม่งั้นผมตัดหัวคุณไปทำอาวุธนะ
ทำลายทำไม นายไม่มีทางตัดหัวฉันได้หรอก
มองต่ำมองต่ำมองต่ำแล้วฟันอืมอืมอืมหยุดไหมจะหยุดไหม มองต่ำแล้วฟันหยุดไหม
ไม่ข้าจะไม่หยุดจนกว่าเจ้าจะตาย
โอ้โห พอดีผมตายยากผมมี diamond DiamondKing อยู่ มองมองต่ำหยุดหยุดหยุด อ๋อ
อ่ะข้าหยุดให้ก็ได้
คืองี้คือ คือ ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะมามาลุกลานท่านผมแค่จะเสนอว่าถ้าผมทำลาย DiamondKing แล้วผมจะให้ทุกอย่างที่ท่านต้องการ
แน่ใจนะ
แน่แน่ใจอยากได้อะไรอ่ะพูดมาดิ
จริงๆอ่ะข้าอยากได้ตัวเองกลับมาข้าอยากกลับเป็นคน
อยากกลับเป็นคนท่านเป็นงูอยู่แล้วอ่ะท่านจะเป็นคนได้ไงอ่ะ
ไม่ใช่ข้าเคยเป็นคนมาก่อน
ฮะยังไงอ่ะเล่าให้ผมฟังหน่อยสิ
ข้าจะเล่าให้ฟังอ่ะมันนานนะ
เออคือผมจะมองหน้าคือผมสามารถมองตาโดยที่ไม่เป็นก้อนหินได้ไหมอ่ะ
จริงๆอ่ะมันไม่สามารถทำอย่างนั้นได้หรอกแต่นายมี DiamondKing นายสามารถมองตาฉันได้
จริงเหรอ
ฉันจะหลอกนายทำไมล่ะ
โอ้โหสวยโคตรโอ้โหสวยมากอุ้ยอุ้ยอย่าทำหน้าโหดสิครับมามาที่แสงสว่างหน่อยแล้วมาเจรจากันโอ้ยโอ้โสวยขนาดนี้อยู่คนเดียวทำไมครับเนี่ยคือผม รับปากไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะแต่ว่าเออผมผมผมมีคนหนึ่งที่จะทำให้คุณกลายเป็นคนได้เหมือนเดิม
ใครน่ะ
มีมีมีแน่นอนมีมีรู้จักคนหนึ่งเขาชื่อยูมิคือคือเขาเป็นแม่มดอะครับคนที่ชื่อยูมิอะเขาน่าจะช่วยคุณได้เขาเป็นเพื่อนผมเองถ้าคุณเป็นพรรคพวกผมแล้วพาผมไปทำลาย DiamondKing เนี่ยคุณจะได้ขาแล้วได้ความเป็นคนกลับมานะเอาว่าแต่คุณชื่ออะไร
เราชื่อมาเรียน่ะ
มาเรียมาดิมา
ใช่แล้ว
มาดิ
ฮะ ชื่อเราชื่อเรา
อ๋อชื่อ <laughs> ชื่อเออชื่อเหรอว่าแต่งูนี่ ขึ้นเรือได้ไหมครับ
ก็ขึ้นได้แหละแต่อาจจะนั่งท่าแปลกๆนิดนึงนะ
ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าคุณมาเรียนี่จะขี่เป็นไงลองลองก็ได้ครับโอ้ยหางคุณพิ้วเลยนะทะลุเรือเลย อ่าผมชื่อแชมป์นะครับแล้วก็มีพรรคพวกอีกประมาณ
ใช่
สามสี่คน เมลูซ่าอย่ามองตาทุกคนเออใช่ครับอย่ามองตานะครับเออเจอเจอเจอจ้าจ้าเจอ
อย่ามองตาได้บ่ถ้าเธอบ่แคร์
โอ้ใจเกเรอย่ามองตาแชมป์แกมองตาเมลูซ่าได้ไงอ่ะผมมี DiamondKing ครับโอ้มันทำได้ขนาดนั้นเลยเหรอว่าแชมป์ใช่ครับแต่ว่าลุงพยายามอย่ามองนะครับ <laughs> ลุงไม่มองตาอยู่แล้วลุงมองล่างกว่านั้น เนอะ
นึกว่าตายซะแล้ว
อืมสักหน่อยไหมฮะเนี่ย
อืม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 เนี่ยวัยรุ่นหัวร้อนหนอวัยรุ่นหัวร้อนหนอ
อืม
นี่นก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 อยากตายไหม
เฮ้ย เออ
แหละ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 พูดพาม
เดี๋ยวก็ต้ม ไม่ไอ้บ้าไอ้พูดมากน่ารำคาญตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะเออคุณ
อะไรไอ้แก่โรคจิต
เออแชมป์ลุงว่าจะถามหลายรอบละลุงถามแกแกไม่แกไม่เคยตอบเลยเฮ้ยอะไรเหรอครับลุงอ่าพูดถึงไอ้อีกอไอ้ตัวเอเลี่ยนเอเลี่ยนสีเขียวเขียวที่แกเล่าให้ฟังสรุปมันตายไหมลุงฟังแกแล้วลุงจับความใจความไม่ได้เลยสุดท้ายแล้วแกฟันตัวมันและมันก็มีแสงออกมาเหมือนจะตายหาสรุปมันตายไหมอืมผมไม่แน่ใจอะครับ
อุ้ยหยุด
เออ
อะไรอะจะไปไหนอีกอะ
คุณ มาเรีย เออไอหุ่นพวกนี้เนี่ยคุณไม่สามารถเสกกลับมาเป็นสิ่งมีชีวิตได้อีกเหรอครับ
มันอารมณ์แบบตายไปแล้วน่ะ
ตายแล้วเหรอ
โดนใส่กลายเป็นหินแล้วมันก็เหมือนระบบการทำงานภายในร่างกายของมันเสียไปแล้วน่ะ
โอ้ตาย เออนายจะไปอยู่กับพวกเราไหมอ่ะฮะบู
ไม่หมดอ่ะมีข้าวกินก็อยู่เลย
มีอยู่อาหารเม็ดอ่ะแต่ของหมานะ
ฮะ เอาไว้กินเองหรือเปล่าเราอะ
โอ้
ไอ้โง่
เฮ้ย
อะ
ไอ้มันทางแยกว่ะ
อ้าว ทางไหนล่ะบัดนี้
เฮ้ย ไม่รู้ผมไม่รู้
เอ้ยผมมีวิธีผมมีวิธี
อะไร
ตามผมมาเด้อ
ฮะ
จึ๊บ
อะไรของคุณน่ะ
เดี๋ยวผมขุดเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงคุณจะขุดไปไหน
เอามาเด้อ เอ่อบอกเขาลับเลยด้วยกันผมสามารถทำทางรูหนอนให้ไปโผล่บ้านได้ครับโดยใช้เวลาอันนิดหน่อยก็พาไปได้เลยครับเพราะว่าผมมีพลังสาม
เฮ้ย
นั่นแหละ
ลงรูไปปุ๊บถึงบ้านเลยอย่างเงี้ยเหรอ
แม่นประมาณนั้นแหละ
บ้า
เออนี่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 ไงหนอน
ไหนนอนไม่ใช่นี่งูนี่งูนี่งู
เนี่ยหนอน เอาเหรอ
อ่าทุกคนไปก่อนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะจะขอไปฉี่ก่อน
ตามมาเด้อ
โจะโจะอ่ะลงไปทุกคน
โดดมาเลยโดดมาเลย
อ่ะโจะ
โอ้ฉี่ก่อน โอ้ตรงไหนตรงไหนโอ้ย บ้านใครน่ะ เฮ้ยขอเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า โอ้ยปวดฉี่ปวดฉี่โอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเอ้ย อันฉี่จะแตกอยู่แล้วเนี่ยอ่ะอุ้ย อะไรเนี่ย ฮะ บ้าบ้านแล้วแล้วเออไปสมประกอบอะไรให้แล้วขึ้นไปยังไงเนี่ย
ฉี่ลงทะเลเลยพ่อหนุ่ม
ฮะอ่ะอุ้ยอู้ เอ้าคุณเออตาตาคุณหายไปไหนอ่ะ
ฉันไม่มีตาหรอกนะ
คุณตาบอดเหรอ
ฉันสูญเสียดวงตาไปตั้งแต่วัยเด็กแล้ว
คุณเห็นผมไหม
ไม่เห็นเลย
อ๋อคุณใช้หมานำทางเหรอครับเนี่ย
ใช่แล้วล่ะ
แล้วคุณรู้ได้ไงว่าผมปวดฉี่
ก็ได้ยินเสียงบ่นมาตั้งแต่ไกลน่ะ แต่อย่าฉี่ใส่บ้านของฉันล่ะ
อ๋อ ลงทะเลเลยเหรอครับ
ฉี่ลงทะเลไปเลย
มันจะไม่เค็มเออมันเค็มอยู่แล้วนี่หว่าโอ้ย เออ เฮ้ยเฮ้ย เสร็จแล้วครับผมรู้แล้วทำไมน้ำทะเลเค็ม
นายจะบอกฉันว่านายเป็นคนฉี่ใส่มันเลยเค็มใช่ไหม
ใช่ครับ <laughs> เอ้ยบ้านคุณขึ้นยังไงครับผมงงมาก
วิธีขึ้นไม่ยากเลย ตามฉันมา
อะไร โอ้ยไม่อาจจะ ผมทำได้ไหมอะ
ทำได้สิ
อุ้ย อุ้ย โอ้ย นี่อย่าบอกนะคุณเป็นพ่อมดด้า
ถูกต้องแล้วล่ะ ฉันคือพ่อมดที่เก่งที่สุดในโลกแห่งนี้
โอ้ย
เก่งกว่าด็อกเตอร์สเตนซะอีกนะ
โม โมโมโมโอ้ย
ว่าแต่เจ้ามาจากไหนล่ะเนี่ย
ผมมาจากเอ่อเมืองข้างๆครับ
ดูท่า ดูท่าทางแล้วเจ้ากำลังจะทำภารกิจอะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่ครับใช่ใช่ใช่แล้วคุณจะเข้าไปยังไงอ่ะห้องเนี้ย ฮะ
อ๋อ เข้าไปได้
ฮะเอาเดี๋ยว ยังไงเจ้าหมา โอ้ย <laughs> ทะลุเลยเหรอ
สิ่งที่เจ้าเห็นน่ะ มันเป็นแค่ภาพลวงตาน่ะนะ
เฮ้ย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  มันได้ไงเนี่ยผมงงจริงจังคุณนี่ไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะเนี่ยเอ่อผมชื่อแชมป์นะครับแล้วผมก็กำลังจะเอาสิ่งนี้ไปทำลาย
<chuckles> ฮะ นี่มันกลิ่นของ DiamondKing นี่นะ
เออ
ฉันกำลังตามหามันอยู่
เออตามหาทำไมครับ
ตามหามาตั้งนานแล้วเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฉันขอมันทีนะ
ไม่ได้ไม่ได้ผมจะทำลาย
ทำลายไม่ได้ นี่มันของดีนะเนี่ย
โอ้ย
นายจะทำลายมันได้ยังไง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมาไอหมาบ้าไอ้เฮ้ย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 
กัดมันเลย
โอ้ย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 เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวฮุกได้ด้วยเฮ้ยเฮ้ย เออเออ จะทำอะไร เอ้ย
ฉันจะแย่งเอา DiamondKing กลับมา กลับมาเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย อย่า อย่า อุ้ย
ฮะทำไมแกฆ่าไม่ตายวะเนี่ย
ก็ฉัน
โย
มี DiamondKing ไงล่ะเฮ้ยนี่อะไรเนี่ย โอ้ยเอ้ยมองไม่เห็นเออเออเออเอ้ย อย่า
แกหายไปไหนแล้ววะ
นี่
ทำไมฉันไม่ได้กินแก
อย่า อย่าสโมก
แกอยู่ไหนแกอยู่ที่ไหนเนี่ย
เฮ้ยหนีดีกว่า
อย่ารังแกคนตาบอดสิ
เฮ้ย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 ทุกคนช่วยผมด้วยเออเออ เออ หายไปไหนหมดอ่ะเฮ้ยลงไปแล้วนี่หว่า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยชึบโอ้โอ้ เฮ้ย ที่ไหนวะเนี่ยเอ๊ะคุ้นคุ้น คุ้นคุ้นนะเนี่ยคุ้นคุ้นคุ้นมาก โอ้ยนี่มันเหมืองเรานี่เนาะโอ้โห นี่ตุ่นทำได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยเออแต่ทุกคนไปไหนโอ้ยอยู่บนนั้นกันหมดแล้วเหรอ
มา
เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปสักครู่หนึ่งเดี๋ยวไปเอาระเบิดเพิ่มดีกว่าอย่า โมยโอ้ยฮึบ ฮึบยุบชับ โอ้ย โอ้เจ็บ ถึงฉันจะไม่ค่อยชอบ ยายนั่นเท่าไหร่นะแต่ว่า ก็ต้องซื้อกับเขาอ่ะ เขาเฟี้ยวจริงเอ้าอ่ะคุณ
เอาว่าไงฮะ
คุณหายแล้วเหรอ
หายแล้ว <coughs> ไอ้
เออ
อยู่นิดหน่อยอ่ะ
เสียงดีขึ้นด้วยเออแล้วคุณเจออ่าคุณยูมิไหมครับ
ไม่เจออ่ะเออแต่ว่าแต่นายรู้ไหมว่าใครเข้าร้านฉันอ่ะ
เออไม่รู้ครับ
มีรอยก็เข้าร้านฉันอยู่อ่ะเฮ้ย
เออไม่ไม่รู้ครับอุ้ยบาคูมเข้าไปกันแล้วโถ
อย่าให้รู้นะ
ก็ก็ ก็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 ยูมิยูมิอยู่ไหม ยูมิ ยูมิ เอ้ยจะได้ซื้ออุ้ย ฮะ
อ้าวสวัสดีพ่อหนุ่ม
สวัสดีครับ
มาซื้ออะไรล่ะ
อืมผมมาซื้อไอเนี่ยไอเนี่ยเพิ่มเหรอครับเนี่ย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 
อ๋อได้เลยเอารอบนี้จะมาซื้อฟรีหรือจะเอาแบบเสียตังค์ล่ะ
เซ็นไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวผมมาจ่าย
สงสัยต้องมีของเซ็นไว้แล้วแหละ
ได้ครับ
เข้ามาในบ้านสิ
ครับ
เฮ้ยทำอะไรตั้งแต่กลางวันแสกๆ
อ่ามื้อนี้อ่าฉันขอเลี้ยงทุกคนเลยนะกินตามสบายเลยเพราะว่าฉันไม่ได้จ่าย <laughs> เออ
อ่าแล้วใครจ่ายอะลุง
คอยเองนี่ละอุตส่าห์ไปเจอเอ็มรอมานี่นี่เบิ่งนะ
รวยจัด
จ่ายเลยเอาอีหลีนี่
ขี้โม้ชิบหายเลยไปขโมยของคนอื่นมาดิ
หิวข้าวจังเลยอ่ะ
อืมอืม
เอามาแล้วมาแล้วโอ้ยโอ้ย
โอ้อาแล้วจีนก็เป็นลมเลยทีเดียวตอนนี้
โอ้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 กิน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 
กินแล้ว
กินเลยกินเลย
เอ้ยลุงลุงลุง
อ่าว่า ของฟรีของฟรีของฟรี
นี่นี่เว้ย ผมปี
<laughs>
อ่า
อาหารก็ดูดีนะ แต่ไม่เหมาะกับเบ้าหน้าเลย
อ่ะใจเกเรอ่ะจะใจเกเร
เห็นยังนะลุงลุงเห็นยังเนี่ยนี่
ใจเกเร
ฮะ โอ้ยเป็นลมเลยทีเดียว
อยากเกเร
อยากกินข้าวอยากกินข้าวหิวข้าว
<laughs> บาคูมระเบิดทำเมื่อกี้นี่
เฮ้ย
ที่รักจับแน่นเหมือนเดิมเลยนะ
โอ้ยผมผมผมกลัวความสูงอ่ะ
ไม่นานหรอก
เออ
เสียวไหม
เออ